โครงการสุขภาพดีชีวีมีสุขนครพนม ขับเคลื่อนตามแผนพัฒนาจังหวัดนครพนมพุทธศักราช 2566 ถึง 2570 ภายใต้เป้าหมายเมืองน่าอยู่ประตูเศรษฐกิจสู่อนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง ซึ่งสอดคล้องกับประเด็นพัฒนาที่ 4 การพัฒนาสังคม และคุณภาพชีวิตเพื่อสร้างความสุขอย่างยั่งยืน เน้นการสร้างสุขภาพมากกว่าการซ่อมสุขภาพ โดยมอบหมายให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครพนม ซึ่งมีภารกิจหลักในการดูแลส่งเสริมสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ ปฏิบัติการให้บริการตรวจสุขภาพ และประเมินคัดกรองสุขภาพเบื้องต้นแก่ประชาชนทุกกลุ่มวัย ตามชุดสิทธิประโยชน์ของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ และกรมบัญชีกลางตามสิทธิหลักประกันสุขภาพของแต่ละบุคคล โดยบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในจังหวัดนครพนม นอกจากนี้ยังขยายผลสู่การเชื่อมโยงข้อมูลด้วยระบบเทคโนโลยีสารสนเทศฐานข้อมูลภาพรวมของจังหวัดที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์สำหรับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พร้อมทั้งจะนำไปเชื่อมโยงฐานข้อมูลไทย ID ของกรมการปกครองและฐานข้อมูลอื่น ๆ ที่ใช้ในปัจจุบัน ในปีพุทธศักราช 2567 จากฐานข้อมูลสุขภาพจังหวัดนครพนมพบว่าสาเหตุการป่วยของประชากร 5 อันดับแรกได้แก่โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรคไตวาย โรคหัวใจ และหลอดเลือด และโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 โดยสาเหตุการตายอันดับต้นๆได้แก่ไตวายเฉียบพลัน มะเร็งท่อน้ำดี และการติดเชื้อในกระแสเลือด จังหวัดนครพนมจึงจัดทำโครงการสุขภาพดีชีวีมีสุขนครพนมปฏิบัติการให้บริการตรวจสุขภาพประจำปีมีเป้าหมายเพื่อค้นหาปัญหาสุขภาพ และรักษาโรคที่อาจพบในระยะเริ่มต้น เป็นการประเมินสุขภาพทั่วไป และเป็นการคัดกรองโรคต่างๆ รวมทั้งเป็นการส่งเสริมสุขภาพ และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ไม่ดีต่อสุขภาพอันจะเป็นการลดค่าใช้จ่ายในการรักษาโรคในระยะยาว โครงการสุขภาพดีชีวีมีสุขนครพนมดำเนินโครงการในมิติด้านสังคม เพื่อขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน Sustainable Development Goals เป้าหมายที่ 3 คือ การสร้างหลักประกันว่าคนมีชีวิตที่มีสุขภาพดีและส่งเสริมสวัสดิภาพสำหรับทุกคนในทุกวัยเพื่อให้ประชาชนจังหวัดนครพนม ได้รับบริการสร้างเสริมสุขภาพตามสิทธิประโยชน์70%มีกิจกรรมหลัก โดยการรณรงค์ตรวจสุขภาพประชาชนเชิงรุก ซึ่งได้ดำเนินกิจกรรมเปิดตัว Kick Off ครบ 12 อำเภอ โดยจัดหน่วยบริการตรวจและคัดกรองสุขภาพเบื้องต้นเคลื่อนที่ ทั้งในระดับจังหวัด อำเภอ ตำบล และระดับหมู่บ้าน กิจกรรม Kick Off ได้ประเมินคัดกรองสุขภาพเบื้องต้น ให้แก่ประชาชนทุกคนที่เข้ารับบริการ โดยชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง วัดรอบเอว ความดันโลหิต และ BMI การให้คำแนะนำด้านสุขภาพและส่งต่อหน่วยบริการกรณีพบกลุ่มเสี่ยงสูง การลงทะเบียนยืนยันตัวตนแอปพลิเคชัน หมอพร้อม DID พร้อมให้คำแนะนำสิทธิการตรวจสุขภาพ และจากการดำเนินงานตรวจคัดกรองสุขภาพตามโครงการ สามารถสรุปเป็นแนวโน้มผลลัพธ์สุขภาพของกลุ่มวัย และตามสิทธิการรักษา ซึ่งสามารถนำข้อมูลไปกำหนดเป็นแผนพัฒนาในพื้นที่หรือระดับจังหวัดต่อไป ทั้งนี้จังหวัดนครพนมมีเป้าหมายประชากร 560,027 คน ดำเนินงานตรวจคัดกรองสุขภาพได้ 432,076 คน คิดเป็นร้อยละ 77.15 ประกอบด้วยสิทธิข้าราชการ 8,156 คน สิทธิประกันสังคม 6,734 คน และสิทธิประกันสุขภาพทั่วหน้าจำนวน 417,186 คน Best Practice อันเป็นความสำเร็จของโครงการสุขภาพดีชีวีมีสุขนครพนม นอกจากการทำให้ประชาชนได้รับรู้สิทธิหลักประกันสุขภาพของตนเอง การเข้าถึงบริการตรวจคัดกรองสุขภาพเบื้องต้น และการได้ตรวจสุขภาพตามชุดสิทธิประโยชน์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ซึ่งดำเนินการได้ร้อยละ 73.15 จากเป้าหมายโครงการที่กำหนดไว้ร้อยละ 70 แล้ว ยังเป็นการบูรณาการทุกภาคส่วน ร่วมกันดำเนินกิจกรรมเพื่อประชาชนในทุกพื้นที่ ทั้งหน่วยงานในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงมหาดไทย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 12 อำเภอ 99 ตำบล สำนักงานประกันสังคมและหน่วยงานภาคเอกชน รวมถึงการคืนข้อมูลกลุ่มเสี่ยงจากการตรวจคัดกรองสุขภาพ ให้ผู้รับผิดชอบในพื้นที่ เพื่อติดตามเข้ารับการรักษาและเฝ้าระวังพฤติกรรมสุขภาพ มีระบบการบริการช่องทางพิเศษ ตรวจสุขภาพในสถานบริการสาธารณสุข และมีการบริการเชิงรุกในชุมชน โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายในการตรวจสุขภาพตามสิทธิ์ ทั้งนี้จังหวัดนครพนมได้วางแนวทางการดำเนินงานในปี 2567 โดยการประชาสัมพันธ์การจัดตั้งหน่วยบริการตรวจสุขภาพในสถานบริการ แพ็กเกจการตรวจสุขภาพ การจัดตั้งหน่วยบริการตรวจสุขภาพช่องทางพิเศษในโรงพยาบาล การสร้างความตระหนักในการตรวจสุขภาพประจำปี และการแจ้งหน่วยบริการสถานประกอบการเข้ารับการตรวจสุขภาพณหน่วยบริการ เพื่อจัดทำแผนออกให้บริการเชิงรุกในปีต่อไป